เข้ามากล้องอะเข้ามา
โลด
บ่ทันได้มีผู้เข้ามา บ่มีแนวตั้ง
ไม่ใช่ขาเอ้า
ตั้งกล้องของพี่น้อง มาเว้ากันเล่นพี่น้องมาเว้ากันเล่น มื้อหยุดโควิดพี่น้องมื้อหยุดโควิดเนาะเว้ามาหาหมอลำศรทองน้อยเพิ่นอยู่ร้านตัดผม <laughs> เพิ่นจ่มอยู่ว่าบ่ค่อยมีคนมาตัดผม สาวขอนแก่นคนงามคือเก่าพี่น้องสาวขอนแก่นคนงามคือเก่ามากินกาแฟ พาพี่น้องเขามาทักทายช่วงนี้เพิ่นก็สิบ่ค่อยได้เข้ามาดอกเพราะว่าเพิ่นก็สิ ไปนั่นไปนี่เดินทางเพิ่นเนาะพักเที่ยงพักหยังจั่งซี้นะ ขอกำลังใจพี่น้องขอกำลังใจมาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว <laughs> หมอลำศรทองน้อยคนหาปลาคนหากินหรือคนหาปลานะ
คนหากิน
คนหากินพี่น้อง
พาหาพากินครับ
พาหาพากิน ก็มานั่งเล่นนำเพิ่น มันก็สิอันนี้เราก็ได้นาทีหนึ่งไปแล้วนะ คันเป็นพวกกันที่เขาเบิ่งคลิปเราส่วนมากเราเฮ็ด10กว่านาทีน่ะอันพากันมาเว้ากันปรึกษากันพี่น้องเจ้าได้จักกันนั่นแล้วเจ้าได้จักไอ้หมื่นจักแสนแล้ว คันมีคนเบิ่งน่ะ สวัสดีค่ะผู้ใดน้อนี่ พากันมาถามข่าวกันพี่น้องว่าได้จักหมื่นจักแสนแล้ว เหลือเวลาพี่น้องเหลือเวลา
ยอดยอดยอด
ยอด Subscribe ได้แล้วแต่ว่าเหลือไอ้อัน เวลาเนาะ เวลาของเพิ่นก็ได้ไปแล้วล่ะ
ยอดชั่วโมงครับยอดชั่วโมงพันในพานครับพี่น้อง
ยอดชั่วโมง <laughs> นี่ ออกไปแล้วบ่ทันได้มีคนนั่น มาหากินกาแฟหมดหนาวแล้วพี่น้องหมดหนาวแล้ว ทั้งประเทศนอกเป็นจั่งใดน้อประเทศนอก หนาวอยู่บ่น้อประเทศนอก ช่องไอ้หมอลำศรทองน้อยคนหากินพี่น้องเข้าไปเบิ่งมื้อนี้อันคลิปว่างนั้นลงในใดน่ะเฮ็ดคลิปหยังก่อ เฮ็ดคลิป
ใส่ขวดโค้กจับเขียดโม่ครับ
เออใส่ขวดโค้กจับเขียดโม่สวัสดีค่ะโอ๊ยบ่ได้เอาแว่นตามาเป็นอิหยัง <laughs> นี่เพิ่นสิขึ้นมาแบบนี้มาสพากันมาเว้าอันไลฟ์สดโอ๊ยไปแล้วอ่านบ่ทัน เพิ่นก็สิสวัสดีเรามาจั่งซี้นะคันนั้นน่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่หยังน้อเนี่ย กินข้าวไปกินข้าวไปพากันกินข้าวไปเที่ยงแล้วพอดีสาวขอนแก่นว่าสิไปถ่ายบัตรพี่น้องคนหลายหลาย แต่บ่ได้ถ่ายซ้ำโอ้ เฮ็ดบัตรเสียบัตรประชาชน เลยมานั่งแวะมาแวะหาอั่นช่องของอั่นหมอลำศรทองน้อยคนหากินคนหาปลา <laughs> พามานั่งไลฟ์สด <laughs> มานั่งไลฟ์สดให้เพิ่นเบิ่ง อาจจะทักทายเขามาจะฝากช่อง เออเอานี่มาให้เห็ดหลินจือเด้อพอดีอั่นไปได้เห็ดหลินจือมาสวัสดีปีใหม่เพิ่นเออ
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่
จ้า สั่งกาแฟไว้แล้ว เอาฝากช่องเพิ่นไว้เดี๋ยวไปเอากาแฟจะข้าวก่อนนั่นฝากช่องอั่นหมอลำศรทองน้อยเพิ่นสิอั่น มาเบิ่งนำเพิ่นแหน่ <laughs>
กล้องงามเนาะ
กล้องงามเนาะมันเดี๋ยวเห็นให้คนงามให้พี่น้อง สาวขอนแก่นคนงามคือยังว่านั่นล่ะว่าติ <laughs> หมดหนาวแล้วพี่น้องหมดหนาวแล้ว ร้อนแล้วก็คือร้อนแท้ ร้อนบ่
บ่หนาว
ไว้ท้อง <laughs> หนาวเนี่ยเพิ่นหนาว11องศา13องศาก็บ่ใส่เสื้อแขนยาวเด้มีแต่ผ้าอันนั้นคอซื่อๆอัน เขาว่าจะเป็นไวทองอยู่ซั่นน่ะมันก็สิแม่นล่ะ ไวทอง ร้อนไปพี่น้องทั้งคุณร้อนไปขอนแก่นร้อนแล้วเด้ขอนแก่นนะ ถ้าพี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจทักทาย ตุ๊กตาหน่อย มายัง มีอันอีหยังแหน่เกาะอันที่เจ้าลงไว้อันช่วง2-3อาทิตย์นี่
ก็มี
ใส่อันอีหยัง ใส่อัน หาเขียดเด้หาเขียดใส่ขวดโค้กแล้วก็เฮ็ดอาหารการกินให้พี่น้อง
คลิปล่าสุดนี่คือ ใส่ขวดโค้กจับเขียดโม่เด้อพี่น้องเด้อเข้าไปติดตามช่อง
เอาไปติดตามช่องของสอน
หมอลำศรทองน้อย
กทม
ลือชา
ยังเย็นๆอยู่โอ้กทมยังเย็นๆอยู่เราต้องอ่านให้มันทันอันนั้นล่ะ
คนพาหาพากินพี่น้อง
ฝากช่องเพิ่นนำ
เขาฝากพี่น้องเขาไปติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ
มาพาเพิ่นไลฟ์สดพี่น้องพาเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นกำลังอันเฮ็ดบ่ตั้งบ่ ตั้งไลฟ์สดช่องของเพิ่น ติดตามช่อง
ช่วงนี้บ่ได้ไปล่ำครับ ช่วงนี้บ่ได้ไปล่ำ
โควิด
ติดโควิดครับรัฐบาล
โควิด
บ่
บ่อนุญาต
อนุญาตให้ล่ำ ก็เลยไปหาอยู่หากินครับพี่น้อง
เฮ็ดนาเฮ็ดข้าวนาปังพร้อมพี่น้องได้อันถ่ายทอดข้าวนาปังไว้บ่
เขาหน้าปังบ่ได้ถ่าย
ติมันต้องเอาข้าวเม็ดข้าวนาปังต่างหากแม่นบ่
ถ่ายตอนมันเขียว
ติ
ตอนมันเขียวสิถ่าย
อืม
ให้เบิ่ง
อืม มันต้องเอาข้าวนามันต้องเอาของพันธุ์ข้าวนาปังเลยบ่หรือว่าข้าวเรานี่ล่ะ
พันเขาหน้าปัง
ติ อันนี้
พันเขาหน้าปีมันบ่ถอก
อ๋อมันมีพันธุ์ต่างหากนาปังต่างหากนาปีต่างหากเนาะพี่น้อง สิไปอั่นเอากาแฟมากินก่อนร้อนหลาย ปากบอกกับเพิ่นนะ <laughs> เอากาแฟมาสู่กิน
โอ้ย เว้าบ่ทันนี่
เว้าบ่ทันเดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมาขอกำลังใจพี่น้องสาวขอนแก่นเหลือชั่วโมงหลายพี่น้องเหลือหลายชั่วโมงอยู่ ของเพิ่นนี่เฮ็ดพร้อมกันเฮ็ดพร้อมกันของเพิ่นได้สิครบแล้วสิสร้างรายได้แล้ว ส่วนมากกันเราเฮ็ดไอ้ประมาณ11นาที14นาทีเขาก็สิเบิ่งข้ามอะเนาะคันเนื้อเรื่องนั้นนู่นนี่เขาสิเบิ่งประมาณ3-4นาทีเจ้าเคยเข้าไปเบิ่งบ่ว่าอั่นเขาอั่นเบิ่งของเขาจักนาทีแต่ละอันน่ะ
เบิ่งบ่
แต่ละอันน่ะ ว่าเบิ่งอั่นเขาเบิ่งเราจักนาที เขาเบิ่งเราจักนาทีน่ะ จังค้นหาปลา น่ะ เบิ่ง4นาทีขึ้นจั่งซี้พู้นน่ะ9,000กว่านั่นคนติดตาม1นาที จังเรื่องที่สองวิธีทำลอบดักปลาเนี่ย เบิ่ง4นาทีขึ้นเจ้าเฮ็ดจักนาที ตัดหญ้าในนาข้าว2 นาที
มื้อละ 10กว่านาที
เออนั่นล่ะบัดนี้พอแต่เรามานั่งไลฟ์สดแบบนี้แล้วนี่ เวลาเราสิไปเรื่อยๆจั่งซี้6นาทีแล้วจั่งซี้
อืม
มื้อละชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็60นาทีแล้ว อันนี้ก็แต่ละคลิปละคลิปสิได้60นาทีหมดล่ะเพราะฉะนั้นอันเขาบอกว่าให้เรามานั่งไลฟ์เอาเราจั่งค่อยสิอั่น นั่งไลฟ์ดู๋ดู๋นั่งไลฟ์เอาชั่วโมงแต่ว่าจักเราสิเว้าหยังกันแหม
เรา บ่นั่งก็ได้เราไปเฮ็ดอิหยังเห็นโครงการหยังเราก็ไลฟ์โลด
เราไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลางคนก็ถ่ายไว้ถ่ายแบบว่าตั้งกล้องไว้แล้วก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็เปิดเสียงเพลงใส่จั่งซี้นะ อันนี้พากันมาอั่นเว้ากันพี่น้องมาโสเหล่กัน มาโสเหล่กัน ตั้งกล้องหลายยาว
โสเหล่คิดยากหลายนานได้ผ่านพี่น้องเอ้ย
นั่นได้สร้างรายได้แท้ว่าติ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิสร้างรายได้ได้
ลางคนก็อั่นเห็นบอกว่า3-4เดือนก็ผ่าน แต่ว่าผ่านชั่วโมงอยู่บางคนผ่านชั่วโมงแต่ว่าอั่นซับบ่ทันได้ได้ ซับบ่ทันได้ได้ซับบ่ทันได้ถึงก็มี อันนี้พากันผ่านซับแต่3เดือนที่แล้วเดะเนาะ3เดือนที่แล้วพากันผ่านซับ แต่ว่าบ่ทันได้อั่นผ่านได้อั่นนั่นพี่น้องบ่ทันได้ผ่านชั่วโมง ทักทายกันแหน่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้อิหยังล่ะสิเที่ยงบ่ ใส่แล้วนาฬิกาเจ้า
เที่ยงครึ่งแล้ว
เที่ยงครึ่งแล้วพากันกินข้าวกินน้ำนี่บ่ได้พากันมาแต่นั่น เดี๋ยวไปกาแฟมากินจักคราวก่อนพี่น้อง กินกาแฟบ่สิเลี้ยงกาแฟ
แบบโบราณเด้
เอาโบราณมีสมอง ฝากช่องฝากช่อง ฝากช่องไว้จักคราวเด้อพี่น้องฝากช่องไว้เพิ่นเอากาแฟมากินก่อน
บอกว่าร้านตัดผมเขารู้อยู่ดอก
มันสิมีมันโบราณ
เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อคือว่าเห็นผู้ใดเข้ามา นี่ครับ หมอลำศรทองน้อยลือชา คนพาหาพากินพี่น้อง ฝากช่องไว้กับสาวขอนแก่นคนงาม เปิดร้านตัดผมพร้อมครับพี่น้อง เปิดร้านตัดผมครับ ว่างๆก็ไปหาอยู่หากิน หาอยู่หากินไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ เป็นหมอลำนำครับพี่น้องเป็นหมอลำนำแต่ว่า รัฐบาล บ่ให้ลำช่วงนี้ครับโควิดครับ โควิดก็เลย ยาก หากินยากลำบากพี่น้องเอ้ย
อืม
ขอนแก่นมื้อนี้ร้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยี่ วันที่23 24 23 24ร้อนครับ แต่ว่าเพิ่นว่าสิไปหนาววันที่28 29อีก
ทะเบียนรถทนายอยู่เท่าใดอ่ะ
หือ
1212ป่ะ
บ่ครับ อิหยังล่ะ2 6
เห็นทาง
6026อิหยัง
อีหยัง
12นาทีแล้ว
เอาส่ำนั้นบ่
อืม
เพราะเขาไล่เป็นชั่วโมงพี่น้องมากินชาเขียวนำกัน ว่าสิอันนั้นอยู่ นี่ล่ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ โอเคพี่น้อง
มาเอาเงินเด้อ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ
มาเอาเงินค่าเคเบิล
เออเออเออ
ยืมก่อนบ่เงินจ่ายเคเบิล
อืม บ่มีนะจำ
ก่อน
กทมยังอยู่ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
กินชาเขียวกินชาเขียว อากาศมันร้อนแล้วพี่น้อง อากาศมันร้อนแล้วเลยกินชาเขียว
เฮ็ดหน้าอยู่บ่นี่
อืม
อะไปเฮ็ดหน้าปังโอ้ย เนี่ย อ่อนแดด
ถ้าได้กินข้าวเที่ยงอยู่พากันได้กินข้าวเที่ยงกับหยังบ่ อ่ะโอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิไปกินข้าวเที่ยงก่อนหิวข้าวแล้ว <laughs> เนี่ยเฮาปิดกากบาทเนี่ยแล้วเบิ่งนั่นพอจะปิดกากบาทแล้วมันก็สิขึ้นจั่งซี้บ่ล่ะแน่ใจว่าต้องการหยุดการ stream มันก็ตกลง stream คือเฮาไลฟ์สดนี่แหละ
อืม
มันก็สิไป